ท่าออกกำลังกายที่ช่วยลดพุง ออกกำลังกายง่ายๆที่บ้าน ใครมีปัญหานี้อยู่ก็ลองทำตามได้เลยนะครับ หลักๆ แล้วโปรแกรมนี้จะเล่นขาเป็นหลักครับ เพื่อเพิ่มการเผาผลาญหลักของร่างกาย ท่าแรก squat ท่านี้เหมือนเรายื่นก้นไปนั่งที่ด้านหลังนะครับ ขากว้างประมาณช่วงไหล่หรือว่ากว้างกว่านิดหน่อย ท่าที่2นะครับ ท่านี้ split squat ปลายเท้าชี้ตรงไปทางด้านหน้าสองข้าง ขากว้าง2ช่วงไหล่ ย่อตัวลงตรงๆ 3 side squat ท่านี้ยื่นก้นไปทางด้านหลังเหมือนท่า squat ปกติเลย ต่างแค่เหยียดขาตรงมาทางด้านข้างข้างหนึ่งท่าที่ 4 ท่านี้จะได้ก้นนะครับ กล้ามเนื้อก้นถือเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของร่างกาย พยายามยกขึ้นมาให้สูงที่สุดนะครับ ท่าที่5 hip extension ท่านี้ก็ยังได้กล้ามเนื้อก้น ท่านี้พยายามง้างออกมาด้านข้างให้ได้มากที่สุดแล้วก็สูงที่สุดด้วยครับ ท่าที่6 gluteus breach นะครับ ท่านี้ก็จะได้กล้ามเนื้อก้นทั้งสองข้างเลยนะ ท่านี้พยายามอย่าทำเร็วนะครับ ท่าที่7 squat jump ครับ ก็คือเหมือน squat นะครับ ตอนกระโดดขึ้นเกร็งก้นถีบตัวขึ้นไปครับ 8 sumo squat แล้วก็เตะขาขึ้นทางด้านข้างครับ ท่านี้เหนื่อยมากเลยนะครับ ตอนย่อ squat ทำช้าๆนะครับ เตะขึ้นเร็วๆ 9 ก็คือ leg lunge แล้วเตะขาเสยมาทางด้านหน้าครับ ท่านี้เหมือนกันครับ ย่อ leg lunge ช้าๆ แล้วก็เตะขึ้นเร็วๆ ออกกำลังกายเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ แค่เราพร้อม ใครอยากได้เสื่อออกกำลังกายแบบที่ผมใช้ในคลิปนะครับ ผมก็มีลงไว้ในตะกร้าสินค้าแล้วนะครับ